ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางบริษัท Healthmedic นะคะที่เชิญทางนายกสมาคมมาเยี่ยมชมโรงพยาบาลโรงงานของ Chamber นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะคะก็วันนี้ ถามว่ารู้สึกยังไงดี ตอบได้เลยว่าโรงงานมีคุณภาพนะคะเขาได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะคะแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นทะเบียน ไอ เอส โอ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มาดูโรงงานก็เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ได้มาตรฐานนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจนะคะว่าสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของ Chamber ได้ในงานของสมาคมงานจ่ายกลางและก็ในงานจ่ายกลางที่พวกเราใช้อยู่ ค่ะก็วันนี้มาดูที่โรงงาน Chamber นะคะก็เราได้เจอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Chamber นะคะซึ่งมีความ challenge ในงานของ Sterilization สำหรับตัวแรกนะคะที่เรามาดูนะคะก็จะเป็นตัว Bovidix นะคะซึ่ง Bovidix ของตัวของ Chamber เนี่ย มันจะมีความ challenge คือมันจะทำเป็นท่อนะคะเปรียบเสมือนเครื่องมือที่เป็นท่อกลวงทั้งหลายนะคะในตัวที่ทำการ test Bovidix ก็ทำการ test ตัวท่อไปด้วยนะคะว่าถ้า มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะได้หมด complete ก็แสดงว่าเครื่องของเรานั้นน่ะมีความเป็นสุญญากาศอันนี้คือตัวแรกของตัว Chamber นะคะสำหรับตัวที่สองนะคะก็คือตัวของอที่เป็น Steam P-Vac นะคะใน Steam P-Vac เองเนี่ยณ ณตอนนี้เนี่ย Chamber ได้ทำตัวที่เป็น Rapid มาซึ่งก็มีความ challenge อีกเหมือนกันคือสามารถที่จะอ่านผลได้ภายในห้านาที นะคะสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เร็วที่สุดในตอนนี้นะคะสำหรับตัวที่เป็น P-Vac ของ Steam นะคะส่วนของเอทิลีนออกไซด์เองนะคะก็ทำคล้ายกันคือมีมีท่อมีรูกลวงสำหรับเครื่องมือที่เป็นท่อแล้วก็มีรูกลวงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความ challenge มากขึ้นนะคะสำหรับตัว อี โอ สิ่งที่เราสำคัญคือถ้าเครื่องมือเราจะปล่อยได้เร็วแสดงว่าตัวที่เราทดสอบประสิทธิภาพการคงความปราศจากเชื้อเนี่ยมันต้องเร็วด้วยเนอะเราถึงปล่อยของได้เร็วสำหรับเอทิลีนออกไซด์เนี่ยจะใช้เวลาแค่เจ็ดสิบนาทีหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้นก็สามารถที่จะปล่อยของได้แล้วนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นนะคะเขามีการพัฒนาตัวที่เป็นตัว Type Five นะคะแต่เพิ่มความ challenge โดยการใส่นะคะเข้าไปในตัว Rocket เนาะมันจะเป็นตัวพลาสติกนะคะแล้วก็ทำให้มันเข้าหรือซึมได้ยากมากขึ้นนะคะถ้ามีการผ่านก็คือมีการ challenge ในตัวของตัว Type Five เองนะคะก็ถ้าสีเปลี่ยนทั้งหมดนะคะก็แสดงว่าเครื่องมือเราสามารถ ที่จะปล่อยของออกไปได้และมีความปราศจากเชื้อ อันนี้ก็เป็นความ challenge ของทีม Chamber ที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เราสามารถใช้เครื่องมือได้เร็วขึ้น ก็ต้องขอบคุณทาง Chamber ที่ผลิตเครื่องมือหรืออุปกรณ์ การตรวจสอบประสิทธิภาพการทำให้ปราศจากเชื้อที่มีความ challenge มากขึ้น พวกเราต้องการความเร็วในการที่จะปล่อยของเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับ Chamber ในการที่ให้มาดูผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ